สวัสดีครับ มื้อนี้พ่อลูกสอง พามา ก้อยกุ้งเต้นครับ เพิ่งได้ มาครับ เริ่มกันเลยครับ กุ้งสดๆครับ กุ้งสดๆพอประมาณครับ เพิ่งได้มา จากหนองเมื่อกี้ครับ ครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ใส่ พริกป่นก่อนครับ กระโดดออกแล้ว ใส่พริกป่น ปิดไว้นำครับเดี๋ยวมันกระโดดออก แล้วก็ ข้าวคั่วครับ ตามลงไป แล้วก็ผักครับ เครื่องกระโดดออก นะครับ สดหลายครับสดหลาย ปิดไว้ก่อนครับเดี๋ยวตามด้วย มะนาวครับ มักส้มก็ใส่หลายครับ ผมก็มักเปรี้ยวจักหน่อยครับ ไตออกไปแล้ว เริ่มเต้นแล้วครับ ครับ เริ่มกระโดดแล้วครับเริ่มกระโดดแล้ว แล้วก็ ผงนัวครับขาดบ่ได้ครับใส่หลายแซ่บหลาย ผงนัวครับ ตามไปด้วยน้ำปลาครับ เอาแล้ว คนเลยครับ เพื่อกันการกระโดด พริกป่นอีกน้อยหนึ่งครับ สดครับสด ครับ เดี๋ยวก็ชิมครับชิม ครับขอบคุณครับ ลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ด้วยนะครับ